ก่อนนะครับกรรมการเช็คความพร้อมนะครับ สำหรับนะครับรุ่นประชาชนหญิงนี่สามารถเปลี่ยนตัวเข้าออกได้ตลอดเวลานะครับ ท่านถูกเปลี่ยนตัวออกมานั่งกินน้ำแล้วก็กลับเข้าไปใหม่นะครับได้ตลอดเลยนะครับ
เตะออกเตะออกเตะออก
สำหรับบอลสองคู่
เดี๋ยวถามไปอย่าง
วางบอลไปที่โยนสกัดออกไม่ได้ครับเป็นลูกเตะมุมครับลูกนี้
สม กูนั่งมาได้แล้วเว้ย
ลูกละ 100 บาทนะครับโดยท่านแดงวรพัฒน์สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนแก้งหมู่ที่ 2 ครับให้ลูกละ100
อีสมคือลงหลัง ยัง อะไรบ้างคะอยากรู้เนี่ยอีสมคือลงหลัง
บาท
พี่เดีย
มาที่ผู้เล่นหมายเลข 10 หมายเลข10
สมอย่าลงหลัง เล่นก่อนเล่นก่อน
ครับ บีบแดนบนเลยนะครับผู้เล่น ทีมหมู่2ครับ บุกนะครับบุกนะครับหมายเลข2ไปที่หมายเลข 16 หมายเลข 16ว่าไงครับลูกนี้มองหาเพื่อน 1 2 3 แล้วบอลมาที่
บัง ไว้บังไว้ อย่ายอมร่วมกันอย่าอยู่ร่วมกัน
ไม่ผ่านผู้เล่นหมายเลข5
โอ้ยคุณนางไปไหนอีเจ้าเขาไปแย่งเลย
สกัดออกไม่ได้ครับเป็นลูกทุ่ม
เคยบอกที่ผาแบบเออ
ลูกนี้ บ้านครับ
มาพี่มาพี่เลยน้อง
ถ้าจบด้วยการเสมอกัน0
เตะขึ้นด้วยเตะขึ้นเตะขึ้น
เสมอกันกรรมการดวลจุดโทษทันที
อีเหี้ย
บอลมาที่ แดนกลาง วางบอลไปที่ไม่ได้ไปแล้วครับหมายเลข10ไปยิงกันดิไปแล้วจากไม่อยู่ครับลูกนี้ มาที่
ความที่ไปที่ไปได้บนมา
ว่าไงครับไม่มีใครเข้าสับไปที่ ช่วงนี้บ้านแก้
ได้
ครับ
เตะขึ้นเลย
มีโอกาสเสีย บ้านแจ้ง
ไอเดียเตะขึ้นเอามันมีคนอยู่นี่เลย
เอาละครับบ้านยางทำเกมขึ้นมาเหมือนกัน
มา
ตรงนี้เข้าสู่ผู้รักษาประตู
มือก้อนเหนียว ไม่ใหญ่ ใจเยอะแล้ว
ผู้ประตู
ไม่ใหญ่
หาเพื่อน
เตะสูงสูง
นี้
เตะขึ้นเตะขึ้น
มาที่กลางสนาม หมายเลข 20หมายเลข20ว่าไงครับ
โอ๊ย เตะขึ้นเตะขึ้นเตะขึ้น
ย้อนกลับ หมายเลข10มองให้ผู้เล่นหมายเลข14เลข11
ไปออกนะ ไปออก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  ออก
ผู้เล่น
เอา
ผ่านไม่ได้ครับบ้านแก้งมาครับบ้านแก้งไปแล้วครับ
เอาโอ้โห อย่าอยู่ร่วมกันจ้า
3
อย่าอยู่ร่วมกัน
มาที่ผู้เล่นหมายเลข5หมายเลข5ว่าไงลูกนี้สับไกลทันที บอลไม่
กูสอบซุปเด้อ
นั่งเครื่องมาครับที่สนามบินอุบลราชธานีนะครับ
กูเป็นสาระสุดกันไม่เปิดเกม
แล้วก็เหมาแท็กซี่มาเลยนะครับ
ไป
ท่านประธานบอลจ่ายค่าเหมาแท็กซี่ให้ครับ
กูสั่นมึงกะลงเองเลย ใครสิเปลี่ยน
เพื่อมารายการนี้โดยเฉพาะ
เอาไม่ไงเอาเอ๋ยเอาไอ้นั่นออกเอาสรุปก็มีผมทองออกโบเอาอันนั้นออกเอาเอ๋ยนั่นออก
บินมาจากนะครับ เล่น
เอา
100 บาทนะครับ
บกล้าอย่างคนลา ยังอีไป
เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับนักกีฬานะครับ
เปลี่ยนโอ้ยเอาเปียออก
ทุกๆคนที่
มาโอ้
เข้าร่วมการแข่งขันนะครับ
อย่าบอกเลยว่าเอาอีหนุ่มนิ่ม อีสม ยาสม
มานั่งพักก่อนนะครับกินน้ำแล้วก็สามารถลงไปเล่นต่อได้นะครับ
ไผสิเล่น
เปลี่ยนตัวเข้าออกนะครับผู้หญิงนะครับเราไม่จำกัดนะครับ
โอ้ ย มันแผลนะแม่
เป็นลูกตั้งเตะของบ้านศรีทยา
แผลกูว่า
บ้านศรีว่าไงครับลูกนี้จะเตะขึ้นหรือไม่ครับ ท่านประธานวอร์มก็ยืน
เบิ้งกูเสีย
นั่งไม่ติดนะครับเพราะว่าไม่มีเก้าอี้นั่งครับเก้าอี้นั่งเต็มหมดแล้ว
เบอร์20ไป
มาที่หมู่สองหมู่สอง โอ้
แบบเดียวแบบเดียวนมแดง
ลูกนี้เปิด
เตะออกเลยเตะออกเตะออก
ไปได้ครับขึ้นไปได้ครับล็อก สามแล้วครับสาม สามไกลทันทีสามไกลทันทีมาที่สาม ยิงสวยครับแต่ติดบล็อก นะครับหมายเลข6มาแล้วครับ
อยู่ตรงไหน
คู่นี้คู่ขี้สูสีครับดูไม่ออกนะครับ ถ้าใครยิงคมโอกาสชนะสูงครับบอลมาที่ ไปแล้วครับไปแล้วครับเดียวครับไปแล้วครับบอลเข้าไป 1-0ครับลูกนี้สองแตกครับ คิดว่าประตู น้ำนะครับ ก็ซองแตกครับลูกนี้นะครับผู้รักษาประตู เบอร์อะไรยิงครับเบอร์10หรือไม่ครับ หันหลังอย่างนี้ เบอร์10นะครับทำประตูขึ้นนำ ให้บ้านแก้ง1-0นะครับ ท่านแดงบรพักเสียไปแล้วนะครับ100 บาทนี่หมายเลข4ไปครับไม่ผ่านประการหลังตัว20ครับ ไปครับลูกนี้ วันดอนยังคุกคิกคุกคิกกันอยู่ครับมาที่ผู้เล่นหมายเลข10หมายเลข11ปาดบอลมาที่ผู้เล่นหมายเลข10บวกกัน ดึงตัวผู้เล่นของบ้านศรีนี่ได้เยอะนะครับผู้เล่นหมายเลข10ไม่ผ่านผู้รักษาประตูครับประตู บอลยาวขึ้นมาที่กลางสนาม ไปแล้วครับ
ปีที่แล้วไม่ค่อยก็มีผมลง
มาที่ผู้เล่นหมายเลข9หมายเลข9ไง
โอ้โห
ก็ตัดเข้าไปไม่ได้
เอาที่ผมออก ไม่ออก
2-0ครับ
เอากูลองเบิ่งนะ
เป็นลูกยิงที่สวยงามที่สุดในวันนี้นะครับสำหรับ
ผู้ชายใส่บ่ค่อยได้
รุ่นผู้หญิงสิบตะข่ายไปอย่างสุดสวยครับลูกนี้ ในปีที่แล้วนี่หมู่สองนี่ฟอร์มดีมาตลอดนะครับแต่มารอบรองชนะเลิศเนี่ย พลาดท่าแพ้บ้าน แก้งเจริญไปนะครับ ปีนี้ ท่านแดงพลพรรคนะครับหมายมั่นปั้นมือว่าจะเอาแชมป์กลับ ไปบ้านให้ได้นะครับ มาที่ ไปแล้วครับหมายเลข11หมายเลข11นะครับหลังคนสุดท้ายหมายเลข12หมายเลข12เนี่ยนั้นหมายเลข10ไปแล้วครับนี่ครับตัวที่เด่นนะครับตัวละครลับเลยครับหมายเลข10ไปแล้วครับหมายเลข10ประตูที่3ที่ไม่เข้านะครับเข้าสองผู้รักษาประตู หมายเลข10เนี่ยเลี้ยงกินอาทิตยาท่อนทอง มาที่ผู้เล่นหมายเลข10สุธารินีศรีคำ บอลให้ง่ายผู้เล่นหมายเลข11ธีรพรสุจันทร์ ให้ผู้เล่นหมายเลข11ไปแล้วครับไปแล้วลูกนี้ ที่มาที่ด้านกลางหมายเลข11ไปแล้วครับ บอลยาวขึ้นไป ไทยรัฐไทยรัฐว่าไงครับ บอลมาที่ผู้เล่นหมายเลข9มาที่ วานิดา มาที่ดาลูกนี้หัวไกลทันทีครับลูกนี้ จะเข้าหรือไม่ครับไม่เข้าครับนะครับผู้รักษาประตูรับไว้ง่ายๆ หมดเวลาครึ่งเวลาแรกสกอร์ยัง2-0บ้านแก้งขึ้นนำบ้านศรีไทยางครับ2-0
นะครับ แก้งสองนะครับบอยอมนะครับสองนี่บ่เอาต้องมากกว่านี้เพื่อความสบายใจของกองเชียร์และสตาฟโค้ชนะครับ ผู้รักษาประตูเปิดมากกระติดทั้งแก้งสองนะครับผู้เล่นทั้งกาบซ้ายของแก้งสองนะครับนั่งบอลเปิดไปลูกนี้เปิดไปหน้าประตูหรือไม่แล้วยังไงเลี้ยงไปเองมีโอกาสที่ซัดไปลูกนี้โอ้ บอตรงกันโอ้ยเปิดบ่ขึ้นนะครับ บอลยังอยู่นะครับแก้งสองได้บอลให้มาเบอร์10เบอร์10เปิดไปนี่ ติดทางแก้ง9ศรีทยางโอ้ติดนะครับทางแก้งสองเปิดไปลูกนี้ ศรีทยางศรีทยาง ศรีทยางทุ่มให้ใคร ขามศีรษะ บอลยกเข่าขึ้นมา ไปแล้วยังแก้งสองได้บอล เปิดมาลูกนี้ไหมอ้าวแล้วยังไงครับลูกนี้ อ้าวยังมี ศรีทยาง1-1เปิดเข้ามาติด มาที่ แก้งสองก็ติดมาอีก ไปตัดสินมาหลายหม่องเลยเด้ 10 หลากำแพง10 หลา ประมาณเท่าไหร่บุญประมาณเอาจะให้วัดถอด ลูกนี้ ถาวรสั่งยิงเลยหรือเปล่าโอ้ไม่ยิงนะครับเปิดเข้ามาลูกนี้ว่าไง และสุดท้าย เต้า แกงสอง มือผู้รักษาประตู นะครับ กำลังเสียแค่2 ลูกหนึ่งนี่นะ สีได้ย่างว่าทั้งหลายนะครับและตน นะครับผู้เล่นทางแก้งสองนี่ว่าและตนอดีต ท่านประธานสภาบ่แมนดอกพยายามอยู่จับบอลลูกนี้ที่สุดท้ายนะครับสียังทำลูกออกเป็นลูกทุ่มของแก้งสองเป็นยังไงสุดท้าย บอลยังไม่ออก มาที่ สียางแก้งสองแก้งสองได้ไปมีโอกาสที่จะเปิดลูกนี้ ไม่ถึง นะครับยังได้บอลอยู่ ให้มาที่หมายเลข20ของแก้งสอง โอ้ อันท่าน นายกแดงแก้งสองเขานี่เกิน11อยู่บน11มันก็หลายคนแน่ อุ้ยเอาบอลยังอยู่ว่าไงครับไปแล้วว่าไง1-1โอ้ยไม่มีเจตนาครับกรรมการว่า นะครับ เปิดลูกนี้แล้วก็โอ้ super save นะครับออกมายังไม่พ้นเขตอันตรายว่าไงบอลยังอยู่แล้วสุดท้ายมันไงแล้วก็ว่าไง โอ้ ล้ำหน้าแล้วโอ้ นั่นแหละ6 หรือ 5มาเรียก5ไปแล้วครับไปแล้วครับและสุดท้าย1-1ไม่ยอมนะครับสีแดงตัวเล็ก ตัวเล็ก เอาไปที่ แม่ นึกว่านักกีฬาหลายเลยนึกว่าจะเปลี่ยนตัวเดี๋ยวขอก่อนบอลยังไม่ตาย ไอ้นี่ ว่ามาเมิดเลย ไปแล้วครับหมายเลข15ได้บอลโอ้ยเราหันหน้าไปทางเจ้าของเนี่ยนะ หันหน้ามาทางไหม ทางพี่ มาแล้วครับโอ้ยแก้งสองตายแล้วนี่โอ้สุดยอดนะครับผู้รักษาประตู กับแปด กับแก่เอื้อนพี่นาง เอาลูกนี้โดนมาถึงกลางสนามไหมไม่ติดไปที่แก้งสองอ้าวยกเท้าระวังด้วยนะครับ ไปแล้วครับโอ้ตัวเล่นลูกนี้ไปตับโอ้ไปติดทางแก้งสอง สีแดงแก้งสองหมายเลข20เปิดบอลลงไปกลางสนามหน้าประตูและโอ้เปิด เป็นไงครับ มีส่งไปให้ทางหมายเลข4ของ แก้งสองโอ้ยขอบคุณครับท่าน แล้วก็ลูกนี้ไม่มีใครโล่งๆเปิดสุดท้ายออกหลังเป็น เจ้าให้ได้10 โล แจ้งสอง คนหวย หัว เฮาขึ้นหัวขึ้นหยังก็ไว้ไปเบิ่งแล้ว ท่านประธานตัวจริงสิไปเบิ่งว่ามันมีเหาบ่เนี่ย อ้าวยังไงครับหันหน้าไปทางอื่นเด้อเฮานั่น อ๋อลูกนี้ปล่อยให้ออกหลังไปเป็นลูกตั้ง
ท่านพะว่อง
เพราะมันเขาเหยียบเปลี่ยนนะบอกให้ดูแลเด้อ ไปยกมือบอกเด้อไปทีมงานจังน้อยให้หมู่นี่เข้าไปโลด พวกแกงสองมันบ่เมื่อย ยืน สัมผัสสนามเหรียญได้ยัง ประตูพุกนะคนหน้าประตู ทั้งแกงสองมันพุกกันแน่เด้อ โอ้ย เจ้าจะยางมันหลังของหนองยังก็เป็นหมดเวลา นะครับเป็นว่าทางแก้งสอง ได้2-0บ่ได้1,000